ทำไม iPhone ผลิตมา10กว่ารุ่น สร้างสรรค์มาดีแล้ว หรือว่าแค่หมดมุข วันนี้มาคุยกันมา
ทำไม iPhone แต่ละรุ่นออกมาแต่ละทีมีการเปลี่ยนแปลงน้อยจัง ต่างจาก Android ที่เปลี่ยนแต่ละทีมีการพัฒนาไปไกลมากเลย
จะบอกว่างี้ครับสำหรับความคิดห่วงนะเอาแบบสบายๆนะเพราะเรื่องนี้ จะพูดว่าสบายๆก็ไม่ได้เพราะว่ามันเรื่องซีเรียสของหลายคนมากระหว่าง iOS นะผมนะครับแล้วก็ Android ก็คือ iPhone กับนะตระกูล Android ไม่ว่าจะเป็น Samsung หรือรุ่นต่างๆที่ใช้นะครับระบบปฏิบัติการเนี่ย Android เนี่ยจริงๆอย่างนี้ครับในความรู้สึกของผมก็คือนะ Steve Jobs เนี่ยในการผลิตนะครับ iPhone ตัวแรกเนี่ยหรือว่าความคิดของเขาเนี่ยก็คือผลิตนะมือถือออกมาให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้ง่ายที่สุด แล้วที่สำคัญก็คือต้องใช้แค่มือเดียวด้วยสำหรับความคิดของ Steve Jobs นะผู้สร้างนั่นเองครับ และนะไม่ว่า iPhone ตั้งแต่ก่อนจนถึงปัจจุบันนะ มันมีรูปร่างเนี่ยครับคล้ายเดิมตลอดเลยนะ ก็คือหัวข้อว่าเฮ้ยทำไมนะ Apple เนี่ยเขาผลิตมา perfect แล้วเหรอนะผมหรือว่าแค่หมดมุขผมจะบอกว่างี้ครับผมจริงๆแล้วนะ Apple เนี่ยครับมีความเป็นเฉพาะเจาะจงหรือว่าความมั่นใจตัวเองค่อนข้างสูงครับผมนะ ไม่ค่อยเหมือนทางฝั่ง Android ว่านะครับก็ปรับเปลี่ยนนะมือถือหรือดีไซน์เนี่ย ให้เข้ากับผู้ใช้งานหรือว่าเทคโนโลยี สมมุติตัวอย่างนี้ครับถ้ามีเทคโนโลยีเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะทาง Apple เนี่ยเขาก็จะมาผสมนะกับตัวเองนะผมเพื่อให้นะมือถือของเขาเองเนี่ยยังคงรูปร่างเดิมจากที่เขาสร้างเนี่ยนะให้ได้มากที่สุดนะซึ่งว่าใครมองจาก ไกลแค่ไหนคนนี้ถือ iPhone อย่างเช่นว่ากล้องเนี่ยอยู่มุมเนี้ยเหมือนเดิมเลย นะแล้วก็มีตา Apple อยู่ด้านหลังเหมือนเดิมเป๊ะนะครับแล้วก็ ตัวเครื่องเนี่ยหน้าจอมันก็จะคล้ายๆเดิมทุกอย่างคล้ายๆเดิมจากรุ่นปุ่มโฮมมานะครับจนถึงรุ่นสแกนหน้าพอฝั่ง Android เนี่ยเวลาในปีนั้นนะครับลูกค้าเนี่ยต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนะแบตเตอรี่หรือทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการเนี่ยปีนั้นนะครับเขาทำทันทีเลยนะอย่างเช่นกล้อง5ตัวนะทุกคนก็เห็นแล้วนะผมนะหน้าจอนะชัดขึ้นใหญ่ขึ้นนะผมหรือว่าพับได้นะ Android ก็ทำทันทีเลยไม่เหมือนกับฝั่ง Apple เลยนะผมนะซึ่งตรงนี้ทุกคนต้องนับเอาไปชั่งใจทีว่านะค่ายไหนดีกว่ากันเพราะว่านะระหว่างนะความเป็นตัวตนสูงของ Apple แล้วก็ระหว่างนะเขาเอาลูกค้าเนี่ยหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนโฉมดีไซน์เนี่ยมาอ้างอิงกันนะตรงนี้ผมไม่สามารถบอกได้จริงๆครับผมนะว่านะค่ายไหนดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ชอบทั้งสองค่ายและในปัจจุบันนะครับผม Android ก็ไม่น้อยหน้า Apple เลยนะครับผมนะเช่นเดียวกันครับในเวลาผลิต iPhone เนี่ยครับทาง Apple เนี่ยเขาพยายามนะผม save ต้นทุนให้มากที่สุดตรงนี้จริงๆแล้วผมก็นะครับยังนะครับนึกถึงว่านะทุกๆบริษัทที่ผลิตเครื่องมือถือเนี่ยมาให้เราใช้เนี่ยเขาพยายาม save ต้นทุนอยู่แล้วอย่างเช่นว่าในนะผมนะตัวเครื่องของ Android นะผมทุกคนเชื่อไหมครับว่าตัวบอร์ดนะผมไม่ว่าข้างนอกเนี่ยจะแตกต่างกันมากแค่ไหน ข้างในนะผมคล้ายเดิมมาหลายปีมากๆครับแต่ว่าตรงนี้ไม่มีใครนะผมมาแกะบอร์ดตรงนี้ให้ทุกคนได้ดูต่างกันครับของ iPhone นะผมนะตัวบอร์ดเนี่ยเชื่อไหมครับว่าข้างในเนี่ยต่างกันไปค่อนข้างเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ตะกั่วนะผมนะการผลิตนะตัวบอร์ดที่เปลี่ยนแปลงไป การปรับแต่งนะผมนะให้แข็งแรงมากขึ้น แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้ชี้ชัดนะครับว่านะผมค่ายไหนดีกว่ากัน อันนี้เพียงแค่เอาข้อมูลมาบอกกับทุกคน
เรื่องจริงไหมที่ iPhone ผลิตรุ่นใหม่หรือดีไซน์รุ่นใหม่ออกมาทีไรมีปัญหาตามมาด้วยทุกครั้ง
ตอนนี้ต้องขอตอบกันเลยครับว่าจริงแน่นอนนะผมนะเพราะว่าทุกครั้งที่ Apple เนี่ยครับผมมีการเปลี่ยนดีไซน์หรือเทคโนโลยีใหม่นะครับผมหลายครั้งนะครับเราเจอเพราะว่าเราอยู่ในธุรกิจตัวนี้มา10 กว่าปีแล้วเจอทุกครั้งเลยนะครับยกตัวอย่างให้ฟังครับอย่างเช่นว่า เปลี่ยนจากนะผมนะจอธรรมดามาเป็นจอ OLED หรือจอ OLED นั่นเองนะผมของ iPhone นะ8 หรือ 8 Plus เนี่ยไป iPhone X ครั้งแรกครับจอไม่แข็งแรงนะครับผมนะมีเส้นเขียวขึ้นได้ง่ายมากสำหรับล็อตแรกในการผลิตนะผมยกตัวอย่างเช่นนะครับจอ 13 Pro 13 Pro Max เป็นจอ 120 Hz ในการเปลี่ยนครั้งแรกเช่นเดียวกันครับพอใช้ผ่านไปประมาณ1ปีเฮ้ยนับจอนะครับผมเป็นสีเขียวนะครับสีขาวสีต่างๆนะผมนะครับขึ้นอยู่กับการผลิต ไม่ใช่เพียงแต่ iPhone นะผมนะ Macbook ก็เจอเช่นเดียวกันนะผมจากคีย์บอร์ดนะผมธรรมดาที่ใช้งานอยู่แล้วเป็นเขาเรียกว่า scissor เป็นขากรรไกรนั่นเองครับผมเปลี่ยนมาเป็นแบบ Butterfly นะผมโอ้โหปัญหาเยอะมากนะผมใช้อยู่ปุ่มค้างนะผมจนต้องเปิดรับเคลมนะเช่นเดียวกันครับเปลี่ยนจากบอร์ดนะผมตัวใหญ่เริ่มเทิมเลยครับผมมาเป็นนะผมแบบพกพาของ Macbook ตั้งแต่ปี 2014 เนี่ยที่เป็น Retina เนี่ยพอมาเปลี่ยนเป็น 2015 เนี่ยที่แบบพกพาแบบตัวนิดเดียวเอง 12 นิ้ว บอร์ดพังจนต้องเลิกผลิตนะผมแล้วก็นะครับไม่ได้รับความนิยมนะแต่ตรงนี้นะผมนะก็ไม่ได้ชี้ชัดอีกแล้วนะครับผมว่านะทางฝั่ง Android ไม่มี ซึ่งจริงๆแล้วครับข่าวเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับฝั่ง Android ที่นะผมนะใช้งานอยู่ดี จอก็ขึ้นสีนะผมใช้งานไม่ได้เลยนะครับจอ burn เยอะแยะมากมายครับผมก็เลยต้องขอพูดใน2ด้านนะผมว่านะจริงๆมีปัญหาทั้ง2ด้านเลยครับ สรุปสุดท้ายนะหัวขอสรุปเลยครับว่าหวกไม่นะเข้ากับฝ่ายใดนะผมแม้กระทั่งหวกทำนะผมธุรกิจ iPhone เนี่ยหรือว่าทำงานกับ Apple เนี่ยครับผม ในการซ่อมไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนลงโปรแกรมหรือทุกอย่างเลยครับผมในสาย Apple มา10 กว่าปีนะผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ Apple ทำเนี่ยมันดีสุดเพราะว่านะหวกได้เห็นนะ iPhone ทุกๆตัวนะผมได้เห็น Macbook ได้เห็น iPad ทุกๆตัวรวมถึง Apple Watch นะผมดีไซน์คล้ายเดิมทั้งหมด <laughs> ไม่เหมือนกับฝั่ง Android ที่เราเห็นว่าเฮ้ยโอ้โหออกมาเนี่ยหวกจำรุ่นไม่ได้เลยว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันคือรุ่นอะไรนะผมนะ S เท่าไหร่นะครับโน้ตตัวไหนผมจำไม่ได้เลยเพราะว่านะดีไซน์เปลี่ยนแปลงไปทุกปีนะ Apple นะครับผมมีการนะผมความคิดนะในการผลิตทุกๆอย่างนะครับด้วยตัวเองเนี่ยอย่างเฉพาะเจาะจงมากๆนะผม ถึงขนาดว่าจะใช้คำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยต้องบอกว่าได้เลยนะผมนะทุกคนสามารถเห็น iPhone ตัวเนี้ยนะผม ยืนอยู่ไกลแค่ไหนก็รู้ว่าคนนี้ใช้ iPhone ต่างกันนะครับผมแต่ว่าอีกคนหนึ่งถือ Android นะยืนอยู่ไกลแค่ไหนคุณไม่รู้เลยครับว่านะใช้รุ่นไหนนะใช้ Android ตัวไหนไม่รู้เลยครับตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนนะผมได้ชั่งใจจริงๆเลยครับผมว่านะค่ายไหนนะน่าใช้มากกว่าเข้ากับตัวเองมากกว่าถ้าในสิ่งที่ผมคิดเลยนะครับผมก็จะได้ความปลอดภัยนะครับผมนะขั้นสูงสุดเลยเพราะว่า Security ของ Apple เนี่ยครับผมสูงจริงๆนะครับผมนะต่างกับฝั่ง Android ที่กำลังพัฒนามาถึงจุดสูงสุดเช่นเดียวกันนะผมนะแล้วก็ถ้าใครยังใช้นะครับการถ่ายวิดีโอนะผมก็ยังเน้นนะครับว่า iPhone ก็ยังดีกว่าแต่ว่าฝั่ง Android นะครับใช้ได้แบบว่าหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อภายนอกนะผมได้เข้ากับผู้ใช้งานเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะครับ
คำถามสุดท้ายนะครับพี่ เรามาถ่ายอะไรกันที่นี่ครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่านะผมนะความรู้นะผมหรือการทำธุรกิจนะตัวคนเดียวนะผมนะมันไม่ดีพอครับผมนะกับการที่มีเพื่อนร่วมธุรกิจเนี่ยที่เป็นร้านต่างๆเนี่ยแล้วทุกคนจะเห็นว่าช่วงนี้โหเดินสายเยอะมากแล้วโหก็ไปเปิดนะ HoukandBank Plus ก็เกี่ยวกับการผ่อนนั่นแหละนะผมในหลายจังหวัดนะเพิ่งไปจากขอนแก่นตอนนี้ลงมาที่จันทบุรีนะครับผมแล้วก็นะผมก็มานั่งคุยกับนะอาจารย์เอี้ยงนั่นเองครับที่เป็นเจ้าของร้านที่จันทบุรีนะผมที่นะตราดนี่เองครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะช้างนะแล้วก็เพิ่งทำโปรเจกต์กันเสร็จก็คือเรื่อง iPhone 16 Pro Max นะที่เราแยกชั้นแยกชิ้นส่วนออกมาอันนี้ยังไม่พอนะผมนะเรายก CPU นะผมแล้วก็เพิ่มความจุเข้าไปอีก ก็การทำธุรกิจนะผมหรือว่าการซ่อมแซมหรือว่าในทุกๆอย่างที่เราทำนะผมตัวคนเดียวนะผมไม่ดีพอต้องมีคนที่มีความรู้นะมันก็ทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นจริงๆ ถ้าใครชอบนะก็ฝากนะผมนะคอมเมนต์นะสิ่งที่ทุกคนสงสัยมาข้างล่างหน่อยเดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้ว่าหัวพูดขาดตรงไหนบ้างเพราะว่าเรื่องนี้มันเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Facebook TikTok แล้วก็ IG นะผม แล้วเจอกันครั้งหน้าแน่นอนนะผมว่าหัวจะไปอยู่จังหวัดไหนวันนี้ไปก่อนนะผม สวัสดีครับ